สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็ สิค่ำแล้ว หาโมงแลงกับหน้าดำครับผม สิมาสีด อ่าจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสง นี่ครับผม
ไอ้หมอ อยากเองเลยแม่หนูโยนเงินต่อใจหน้า
เออเดี๋ยวสิเปียวให้นั่งนั่งรถลบรถมารถมาลบ
แม่ไอ้หมอโยนเงินต่อใจหน้า
ที่นี่นี่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับผม อันนี้ก็สิเป็นยูเรียน้ำครับ อ่านี่ ถังละยี่สิบลิตร กะสี ใส่น้ำ
เดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวแม่เอาให้
เกือบเต็มแล้วครับมาที่นี่ก็สิใส่ยูริ ยูเรียน้ำ
เดี๋ยวว่า
ไปจาก
เอาอย่างมาดูว่า
ปกติก็สี่ซ้อนครับแต่มื้อนี้ สิใส่เพิ่มมาจากหน่อยเพราะว่าเขากำลังได้ที ครับผม
แล้วก็ยีเปียกเลย
อ่าสิผสมครับประเทศนี้
แล้วก็ เย้ เข้าไปแรงแข่งกันบอก
ใส่เลยครับประเทศนี้
อย่าว่า
แต่ยูเรียน้ำครับผม
แม่น้ำ แม่ถือนะ
อ่าครับ ขวดหนึ่ง ก็สิได้หลายอยู่ นั่งลงนั่งลง
เอาเพียงนางลงลูก
อย่าเบย
น้ำก็ใส่น้ำให้หน้าห้องนี่แหละ
อย่าเบยนะโยม ไอ้ดูพ่ออัดไหน อืม ถือ
เฮ็ดให้เขาเขียวไว้ครับ
ปิดไฟนี่
เอาฝามาให้แม่เดี๋ยวแม่ปิดให้
ไฟไหน ไฟยัง
ให้หนึ่งสีใส่ยูเรียน้ำให้หนึ่งสีใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ
แม่รู้แล้ว
ไปแข่งกันนี่
ขอเปรียบเทียบครับ
ตรงนี้เราทำก่อนเราเราเรา เรา
แดดล่มลมตก โอ้ ตามเต็มไว้แท้
ลุงคุณภา ลุงคุณภามันเป็นแบบนี้เนี่ย เอ้ยไปกินน้ำก็ไม่ได้
นี่ตัวกองย่างดีครับถัง
น้ำไม่มีไปกิน มันเป็นมาหิวน้ำ
แบกขึ้นปะเนาะบัดที่นี่ นี่
ไปกินน้ำไม่ได้
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ปุ๋ยยูเรียน้ำครับ ใส่ยูเรียไปก่อนเนี่ยตอนนี้
คนที่อยู่ยากมาก
โอ้ เป็นตะทุนบ่เนาะถังนี่เนาะ
คนที่ยากเป็นคนเยี่ยมหนัก โอ้ย
ที่ว่าได้เปิดที่เปิดปิดสวิตช์
มาการที่ไม่ได้ มาแข่งกันไหมล่ะ
อ่ะ อยากมาที่นี่ละ
แข่งกันไหมล่ะพอเพียงแต่ มา แข่งแข่งวิ่งนะ พอแล้วก็หินนะ ลงมาที่หนึ่งคือน้ำก็
พอเพียงเธอเบิ้งพ่อ โม
นี่เด้อ ไปแล้ว เดี๋ยวนี่เขย่าก่อนลืมเขย่า
ว่าจะเป็นยังไงนะไม่รู้เหมือนกัน
ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพครับ
แล้วนั่นน่ะตอนพาทุกคนที่ใจน่ะไอแลนด์
ยางมานี่
ทับเรื่องปุก
มายางมา
มันเล่นจริงหนึ่งลอยสามลอยไปเล่นไปเร็วเลย
ไป
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องแลนลูกไม่ต้องแลน นะโม
มันอ่อนใหญ่มาก
อย่าลงไปเด้อนั่นน่ะนะโม
อ๋อขึ้นมา
อย่าอย่าลงไปลูกบ่เอาบ่เอา
โอ้น้ำเลิกแต่ว่า
เลิกเล็กเล็กเดี๋ยวอาจจะขึ้นได้ไหมล่ะ
ใส่ปุ๋ยทางใบครับ
ไปทางนั้นเร็ว ไอ้ ชิด ชิดกระโดดจริงเร็วนะเลย เดินตามว่าอาเจแล้วเว้ย
ยังวะ
เห็นปะเมน มา เมนดิ
เห็นบ่
เห็น
กากน้ำตาล
ผมจะเดินตามพ่อเลย เดี๋ยวหนูจะเดินตามพ่อแม่ เขาเดินไปก่อนเลยเดินไปตาม ที่ลุงขวาน เดินไปก่อนเลย